งานก็มีสองชิ้นนะครับ ชิ้นหนึ่งก็เป็น Miss Universe กับอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นเป็นเหมือนโลกกลมๆครับผมดวงตาเหรอครับจริงๆมันเหมือนเรามองอ่ะเราเหมือนอ่า ผมชอบยกตัวอย่างว่าเหมือนเรามองดอกไม้อ่ะเราคิดว่าคนเนี่ยมองดอกไม้แต่จริงๆไม่ใช่ เรามองดอกไม้จริงเป็นเป็นเป็นรูปธรรมจริง แต่ในในนามธรรมที่ซ่อนอยู่นั้นก็คือดอกไม้ก็มองกลับมาหาเราด้วยแล้วก็เหมือนต่างคนก็สื่อสารกันนะครับ เป็นการจริงใช้ด้วยใช้ดวงตาว่ามันเป็นการสื่อสารกัน
อากาศสำหรับผมก็คืออากาศมันเหมือนเป็นที่ให้ผมหายใจอะแล้วเวลาผมถ้าเมื่อไหร่ที่ผมยังได้ทำงานอยู่ในสิ่งที่ผมรักอย่างเงี้ย แปลว่าตอนนั้นนะผมยังหายใจได้อยู่ อากาศมันเลยก็สำคัญ ครับ งานของผมที่นำมาคือเป็นงานเป็นสื่อผสมเนาะก็เป็นทั้งมีทั้ง paint สกรีน แล้วก็มีวัสดุเป็นอะคริลิกใส ซึ่งทำให้มันเกิด layer แบบมีน้ำหนักเวลาแสงกระทบมันจะมีเงา พาดลงไปที่งานอีกทีหนึ่งครับ
ในนิทรรศการครั้งนี้นะครับผมนำงานมาชิ้นเดียวแต่ว่าเป็น panel เป็นหกชิ้นเรียงกันเป็นหนึ่งชิ้นงานนะครับชื่อว่า Breathe In Breathe Out อ่าเทคนิคที่ใช้ใน งานชิ้นนี้เนี่ยเป็นสีน้ำมันบนผ้าใบ เจตนาที่ทำเป็นแยกเป็นหก panel เนี่ยก็คือว่า พูดถึงเรื่องหายใจเข้าออก ซึ่งการที่ทำให้ชัดเจนที่สุดเนี่ยมันเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวที่ที่สนใจคือเรื่องการนั่งกรรมฐานคือการดูลมหายใจเข้าออก ก็คือแบ่งไปเลยว่างานท่อนหนึ่งเนี่ย ก็คือลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกสลับกันสามครั้ง เพราะว่าสามครั้งเนี่ยมันจะเริ่มบางคนสามารถเป็นสมาธิละ ก็เลยทดลองดูว่าการทำให้มันเป็น หกท่อน แต่สามครั้งเนี่ยมันจะเกิดผลกับคนดูแล้วรู้สึกตามเราหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการทดลองบนผลงานนะครับ แล้วอากาศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ว่ามี แต่ไม่มีใครเห็นมันสัมผัสก็บางทีสัมผัสได้สัมผัสไม่ได้ รู้ว่าบางทีมันร้อนบางทีมันหนาว แต่ก็ไม่เคลียร์กับมัน จะให้อธิบาย ให้ใครฟังเนี่ยเราก็อธิบายได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอากาศคืออะไร ขณะที่เราพูดอย่างเงี้ยเรายัง ต้องอุปมาอุปไมยถึงมันอย่างเงี้ยผมชอบฟีลนี้มากสำหรับเรื่องของอากาศ
เอ่อตอนของผมได้รับเลือกนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เตรียมตัวแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวว่าเราจะมีงานอะไร เราจะจัด พื้นที่ยังไงอะไรเงี้ยก็ได้เข้ามาดูพื้นที่ก่อน แล้วก็คิดว่าจะวางอะไรตำแหน่งอะไรยังไงครับ
ก็ดีใจครับที่ได้ได้รับเลือกเป็น Resident ที่นี่ก็ ก็ได้ทำงานศิลปะเต็มที่ได้สร้างผลงานออกมาได้อย่างเต็มที่ครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ว่ามันเป็นความรู้สึกที่จริงๆศิลปินอ่ะลึกๆแล้วผมคิดว่าหลายๆคนชอบเพราะมันมีแบบ มี กำลังใจให้กันมีอะไรแล้วก็สามารถคุยกันเรื่องงานได้ทั้งที่บางเรื่องเนี่ยเราไม่ได้คุยกับใครมาตั้งนานแล้ว ครับมันก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเป็นหลักอะครับ